ส่วนในเรื่องที่สองนะคะ เป็นเรื่องที่จับตามองอีกหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการนัดหยุดงานประท้วงของพนักงานขนส่งมวลชนนะคะ ที่เคยได้เสนอข่าวไปแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีข่าวด่วนมาว่าตอนนี้กำลังยกระดับการนัดหยุดงานประท้วงของพนักงานขับรถประจำทางนะคะ ในสี่มณฑล ซึ่งก็จะทำให้การเดินทางเป็นอัมพาต สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เปิ้ลจะพามาดูเบื้องหลังนะคะ การถ่ายทำการอ่านข่าวค่ะ เพราะว่าบางคนเนี่ยบอกว่าโหสบายจังเลยอะ่ะ แค่เอาข่าวมา เอาเรื่องมาแล้วก็มานั่งอ่านในบ้าน สบายอะ่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะ มันสบายจริงไหม เดี๋ยวเปิ้ลจะพาไปดูเบื้องหลังนะคะ ตามกันไปเลยค่ะยากเหรอหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย คนนะคะ ที่เข้าร่วมการประชุม ประธานที่ปรึกษานะคะ ยากอะ ทำไมฉันทำยากอย่างนี้วะ สู้ค่ะ ในสี่มณฑลจะทำให้การเดินทางเป็นอัมพาต การเดินทาง ไม่ใช่ แต่ฉันก็สู้ค่ะ สู้ค่ะ ฉันสู้ค่ะ ซึ่งทางบริษัทส่งออกนะคะ เอ่อ ส่งออกเนี่ย ซึ่งทางบริษัท ไม่ใช่ ไม่ใช่ ฉันจะต้องสู้ ฉันจะต้องสู้ ยอม ฉันจะไม่ยอม เทคหนึ่งค่ะ หรือ Luftfartstilsynet Tilsynet Tilsynet Luft Luftfart Luftfartstilsynet Luftfartstilsynet Luftfart เทคสาม เทคสี่ค่ะ เทคนี้เอาเลยค่ะ จะได้รับเงินคืนเมื่อใด แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน กับข้อเท็จจริงว่า ชัดเจนมันไปไม่ได้ เทคสุดท้ายจริงๆค่ะ สู้ๆค่ะ โห มันมีอีกเยอะเลยนะเนี่ย ขี้เกียจพูดแล้วอะเหนื่อยแล้ว น่าจะส่งเรื่องนี้ก็น่าจะได้แล้วไหมอะหยุดประท้วงกับเจ้าเนี่ย พอเรื่องนี้แบบพูดยากมากเลยอะเหนื่อยอะ มันต้องใช้พลังมากเลยนะเนี่ย ค่ะ เทคสุดท้ายแบบสุดท้ายจริงๆค่ะ ลองนะคะ สู้ๆค่ะ เทคสุดท้ายค่ะ แต่ยังมีลูกค้าอีกหลายแสนคงที่ยังรอ โอ้ยากเนาะ มันยากว่ะ ยังมีสายคนที่รอ เทคสุดท้ายจริงๆค่ะ สายการบินทำงานทั้งกลางวันและกลางคืนเพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ ลูกค้าทุกคน คุคเคยรับเคยเยอะเคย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  แปดนาทีแล้วกว่านี้นะคะ โอเค เทคสุดท้าย เทคสุดท้ายค่ะ สู้ค่ะ ชอบค่ะ
เห็นกันแล้วใช่ไหมคะทุกคนว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่จะมาอ่านแล้วมา นั่งเล่าให้ฟังนะคะ ทุกอย่าง ต้องทำด้วยใจค่ะ และ ผลก็จะออกมาสำเร็จทุกครั้งนะคะ คลิปนี้นะคะก็ เอาเบื้องหลังนะคะมาให้ชมนะคะว่าความสนุกสนานเป็นยังไงนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะในเรื่องของการอ่านข่าวด้วย ถ้าใครชอบนะคะก็ฝากกดติดตามกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเปิ้ลก็จะทำ ข่าว ทุกวันนะคะ ถ้าเป็นไปได้เปิ้ลจะมีข่าวมาให้ดูทุกวันนะคะ ตอนเช้ายังไงก็ฝากติดตามกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฮาเด